ปลดไอซ์ ปรีชญาจากบทนางเอก แจ้งชัดแล้วกระแสข่าวลือไอซ์ ปรีชญาถูกปลดจากละครปมเสน่หากลางคันของผู้จัดละครคนสวยเมเฟื่องอารมณ์ เมเฟื่องอารมณ์แจ้งสาเหตุเปลี่ยนนางเอกปมเสน่หากลางคัน ประเดิมงานละครเรื่องแรกปมเสน่หากับทางช่องสามผู้จัดคนเก่งเมเฟื่องอารมณ์ก็งานเข้าต้องกุมขมับซะแล้วเมื่อต้องเปลี่ยนตัวนางเอกแบบฟ้าแลบซึ่งรายงานข่าวแจ้งว่าเนื่องจากนางเอกสาวไอซ์ ปรีชญาพงษ์ธนานิกรที่วางตัวตั้งแต่แรกและได้เริ่มถ่ายทำไปแล้วสามคิวมีเหตุต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหันต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายร่วมเดือนแต่ขณะที่กองถ่ายได้เริ่มถ่ายทำไปแล้วทำให้ต้องเดินหน้าต่อ ไม่สามารถพักกองได้ ประกอบกับบทของนางเอกต้องดราม่าเยอะมากบวกกับสุขภาพของไอซ์ไม่ค่อยดีเนื่องจากไม่ค่อยได้พักผ่อน จากการถ่ายละครติดๆกันหลายเรื่องเป็นเวลานาน ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนตัวนางเอกอย่างกระทันหัน โดยผู้จัดเมย์และไอซ์ได้มีการพูดคุยกันถึงการเปลี่ยนตัวครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว